คือว่านักร้อง
คือบ่หล่อ
อุนนิกิวะ
ว้ายมาได้ญี่ปุ่น
ซาโยนาระ ก็จิก็จิก็จิก็
เสียงที่คุ้นเคย
ตื่นตอนเช้ารับอากาศบริสุทธิ์สุขใจ
เสียงที่คุ้นเคย
จิบชาเบาๆชอบกินกาแฟ
ชอบดื่มชาอะไรครับ โอ้กาแฟยี่ห้ออะไรดีครับ
ลาเต้นากาลาโต้
โอ้
อาโค
โอ้ย
ย
บ่แม่นอาโอ้ย
ใคร
อาเสีย
โคยเสียบ
เนี่ยยาผสม
ยาผสมประสานไปนี่เอาให้ร้องเพลงร้องเพลงเป็นไหม
มีจิ
อยากฟังเพลงนี้อยากมาหน่อย
เพลงไหน
อยากฟังแบบหมอลำกลุ่มนั้นเพื่อนขอมาเจ้าภาพก็ขอ
กลุ่มไหนยกมือหน่อย
เต้ยเอมาพัสลาให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ฟ้อนท่าแม่ใหญ่น้องใหม่เป็นไหม เออ เพิ่นว่าถ้าร้องได้ให้ไปเลย20
โอ้ยไม่เอาค่าสบู่
เอาลงศูนย์อาจารย์ล่ำมาบ่คือเสียงขึ้นลอยนี่นี่นี่เยี่ยมสิมึงฟังตัวอย่างเขาไว้ นี่ที่นี่รับขอนแก่นรับมัวม้วนมวน
ตี
เออเบิ่งตัวอย่างเขาหลายสังวาสหลายทำนองพี่น้องนักร้องมากเลยนี่
เสียงว่าเสียงว่าไปไหนเอาท้าค่ะ
เออเอาลองเบิ่ง
เอา ออกพวง เป็นพวงกลมมือ
เอ้ยมาคือเถอะวะ
คือสลมลม ลาว
แต่เจ้าหน้า
เขามันห่วงไง
โอ้เขาห้องไงเขาห้องไง
เสือ
ฮะ โจ๊กผู้ใด
โอ้ยคำล่ำเขา
จักจักจักว่าจักเอาว่าจักนะ
เสือ
เอ็นเซ็ตอีกภาษาลาวบ่ได้ฟังทีละเนี่ย
ก็สิเสียงโพดดอก
เกมดัดลิ้นเนาะ
ฟังไหม
เสือ ว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแมวเป่า
เดี๋ยวแมวเป่ามาจะใส่
โอ้ย
แม่ป้าแม่ป้าเออแม่ป้าก็บอกว่าแม่ป้าแมวเป่า
เอ็นเซ็ตครบแล้ว
เออ
สิ่ง
ก็สิเสียงโพดดอก
หรือลมอย่างน้อแมวเป่า มาคือเบาดอกบาดแพงเหี่ยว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 
เออ เจ้าภาพเพิ่นก็บ่ให้อึดบ่ให้อยากแค่มาหิวแม่ไม่อย่างนั้น
ลูกข้อเอ็ม
ลูกข้อ
เออ
ที่ควรหิว
เหี่ยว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  สาวน้าหัวใจแรงคือหอดเบาหนอคนไกล หรือเขามีอะไรใส่จะมาสายเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
หาแต่ก็สิเตะที่บอก
เอาสิถ้าเต้ยซะเอาล่ะเต้ยเลย
โอเค
อ้าวเมื่อกี้ล่าจับคนมาเนี่ย เนี่ย ขวัญขึ้นออกไปคนชุบแม่พี่น้อง อยากเห็นภาษาลาวเอา เนี่ย เอาบ้า
สายลมเดือนตุลา พัด
พักมาเต็ม
พ่อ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 
คนอีสาน เป่าคิดถึงคนหาคน
เฮ้ย เศร้าเตะอีหามึง
ขอโทษค่ะ
มึงก็ล่ำหน่อยเท่านั้นเองนะ
รับหน่อยตัว20 บาทบ่มาจังเทียไหมเนาะ
ต่อคุณคงคุณกิ๊กดิ
ต้มหมอลำตัวนี้
หาข้าวดึงหลาเดี๋ยวเพิ่นมา
พี่
จะมาคอยเตยอีกเนาะ
โอ้รอได้
เดี๋ยวน้องเชี่ยมออกมาส่งหาข้าวเดียวนักร้องสาวท่านต่อไปโอ้โอ้ได้ยี่ดีมันได้กับคนเอ็ม โอ้มึงก็ได้นะมึงก็ได้ สุพจน์บอก
จบเพลงก็ได้จ้า ขอบคุณค่ะ
เย่ไม่ซื้อขอบคุณเย่
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ได้เองทุกคนขอบคุณหลายๆครับ
อันที่ได้มือจงไปขาไผ่น้องเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับคุณโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับ
ตาข้างหลังนี่ใหญ่พอตาข้างหลังเอากระสอบมาเนี่ย
เอาไม่ยังมาเนี่ย
เอามาใส่เงิน
ซุปเปอร์ได้ออกกระถาก็เด้อตัวออกกันก่อนเดี๋ยวเป้าออกเทียบเดี๋ยวเป้าเดี๋ยวเรื่องบอกพี่น้อง
ยัง
ศูนย์อีเอกเลขอาจลาดพองเตี้ยพองอูดตูดอีกดีโอ้ยบอกงานจังหน่อยเอาโลดเนาะ
จ้าจะเป็นผู้คนสูงค่ะ จะเป็นชะลูด
นักร้องสาวคนต่อไปนี่สู้เห็นนี่สู้อย่างอายเลย
พี่
ผิวนี่ปานโอ้ยใครปอกเปียกใครต้มปอกเปียกไหม
มาจากเฮีย
สูงขึ้นนางงามเนี่ย
โอ้
เสียงเลิศล่ำโอ้ยเสียงหอมสู้อย่างอายเลย
ขอดู
นักร้องสาวจากเมืองโคราชหลานสาวยาโมเชิญเลยครับ